สบายดีทุกคนมาพบกับสสีอีกแล้วในช่อง
สาวสีไปอิโก้
เย้
เย้
สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่ อากาศเย็นทุกคน เพราะว่า มันร้อนหลายมื้อแล้ว มื้อนี้หน้าฝนน่าสิตกทุกคนปะ ก็เลยมาจัดตำจักบาทหนึ่ง บดมากินกันเลยทุกคนตำตีนไก่ ใส่ เส้นหมี่ ตีนไก่ยั่วๆจ้า บ่ได้กินโดนเลย มากินนำกันเด้อทุกคนเด้อ เผ็ดบ่
ไปดู
กินตำเผ็ดๆโอ้ทุกคน อากาศอยู่ลาวตอนนี้คือแบบ ร้อนขนาดเลย เมื่อวานนี้ สี่สิบสามองศา มื้อนี้ยี่สิบเก้าองศาก็คือแบบ ตามที่แบบเบิ่งข่าวมาอย่างทุกคน มื้ออื่นแม่ฝนตกเนาะ ก็ท่าเบิ่งว่ามันสิตกหรือบ่ แต่กะมื้อนี้ก็มีลมเย็นมาแล้ว อีแม่ไปกางตอนนี้ อากาศร้อน แล้วแหละจีน่ามันออก เลยไปกาง สองตีนไก่ เดี๋ยวนี้ก็คือลมวอยๆแล้ว เฮ้ยก็คือฝนตก
ไปก่อนเลย
เนาะ ใส่มือเลยอะ ใส่มือเลย สิอยากกินดนแล้วได้ตำ แต่ว่า บ่ได้กินเลยช่วงนี้ <laughs> กินผู้เดียวมันบ่แซ่บนะทุกคน มาเฮืออะไรกินน่ะมาเปลี่ยน อืม ลมวอยๆ
เย็นเย็น
อือ <laughs> อีสาน ใส่ตำเผ็ด หน้าตามันก็จืดแต่น้ำมันเถอะ
ให้เดี๋ยว
สสิขออนุญาตใส่มือแล้วก่อน
อืม เอ้าหมอนี่ ไปกินกินมันนั่งเฝ้า
อืม อืม นะ ภาษีมาแล้วสิต้มตีนไก่ก่อน ต้มแล้วแล้วกัน ให้อาเซียนเฝ้าไปอาบน้ำ ไปแบบ อืม จ้ะ อืมมันน่ากินเนาะ อืม เออแม่ไปการอยู่ทุกคน ตอนนี้แปดโมงแล้วตอน แต่มื้อนี้หาคือบ่ได้ เพราะว่า มันมีลมยางกินงานมัน บ่ออก แต่มื้อนี้ก็ร้อนอยู่สามสิบเก้าองศา สามสี่มื้อหลังเลยร้อนร้อน สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามองศา ร้อนเลยนะ
โอ้โห
อืม อาเซียนไปโรงเรียนเกือบบ่ได้ ไม่เท่าจะไปส่งนะตอนเที่ยง แล้วกันแถวบ้านสีเพิ่นสีนิยมไปเล่นถ้ำแต่ทุกคนเพราะว่ามันเย็นเด้ ถ้ำที่เรียนเอาคลิปลงให้ ทำน้ำร้อน คนเต็มทุกมื้อเลย ถ้าฟังเบิ่งเนาะ เมื่อเอิญเขาว่าฝนตก ฟังเบิ่ง ประมาณสิตกบ่
ฝนตกก็อยู่
อืม มื้อนี้ก็มีลมบ่อยๆคือมันสิตก
เหมือนไก่เอ้ยหมด
อืม
หมด ตกใจเบิดเออ
อืมใช่สิ มื้อพักบ่เขียน มาคุยเฮ็ดหยัง มาคุยเฮ็ดหยัง
โอเค
แข็ง เอาคือแข็ง
ก็คือคือต้องถึง
มื้อใดเซ็งอ่ะ มื้อใดเซ็งเซ็งมื้อหยังต่อ
คือคือคือ
ไปชิมกันฮะ
เขา เจ้ากับเนื้อไปไทย
ไก่โอ้ย
อืม
อืมเออ เบิ่งสีมันคือจืดๆนะทุกคนแต่ว่า กดเด้อ สั่งกระบีน้ำค่ะ วิ่ง รวมตาลใหญ่แล้วทุกคนนะ อืม อืม
กินกระดูกเบิดให้มัน
เอาให้มันอยู่ อืม
แป๊บนึง มา
แต่ซื้อมากินแล้วกระดูก เออ อืม
โอ้ย โอ้ยอย่าดื้อดิ
มันไปค่ะ
โอ้โห โอ้ย
กินเถอะ ที่มันน่าสมาตรการนะทุกคน มันสารใหญ่เลย
เออ
ได้แล้วนะ อืม มาเบิ่งลูกการ เพิ่นมาตรการทุกคน ได้อยู่บ่
อืมน้ำ
แม่ เดี๋ยวทุกคนแม่มาจากการ อืม
อืม
ได้บ่แม่ อืมได้หน่อยเดียวเนาะ ปีนายแต่ทุกคน อืมปีนายทุกคน มื้อนี้บ่ได้ได้อมื้อนี้ได้มื้อวานนี่ได้หลายกว่านี้ อากาศมันเย็น ไม่ไปคนเดียวอ่ะ เพิ่นอยากได้อัน ไฟสายการไม่งอทุกคน โลละเท่าใดปะ โลแปดแสน แม่งอค่ะทุกคน คือลึกก็ได้เพิ่นอยากได้อันมันเป็นโคมเด้โคมไฟ เอา แต่อันมันงอค่ะทุกคนโอ้ยสาร
เนื้อออกเข้ามือ
นะคะ อ๋อ มันมัน
บัดนี้โคน นะ
สารเนี่ยไปนะสาร
ตามที่มี
ดี เข้าละ ทำไม
เขา
อาย
ไม่เห็นหน้าละ
มื้อนี้ลม มื้อนี้ลมบ่อยๆค่ะ
นะ มันนอนเก่งวะ
คิดว่าสิตกตั้งแต่ แรงแพ้ อืมเขาสั่ง ฮะ ฮะ เออ ไม่กินก็ไม่กินก็ลูก เมื่อกี้แล้ว เอา